วิธีเจาะน้ำเข้าสระโดยไม่ต้องเจาะถนน แบบบ้านๆไม่ยากอย่างที่คิดครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมมานำเสนอวิธีเจาะน้ำเข้าสระหรือเข้านาโดยลอดใต้ถนนครับ ไม่ต้องเจาะถนนครับ เป็นแบบฉบับของคุณลุงครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ อันดับแรกเราควรเตรียมเครื่องมือดังนี้ หนึ่ง จอบ สอง เสียม สาม เสียมแบบพิเศษ สี่ คีมล็อกหรือประแจคอม้าจับท่อ ห้า เหล็กกลมนำทางปลายแบนแหลม หนึ่ง นิ้ว ใช้เหล็กกลม หนึ่ง นิ้วครึ่ง ปลายด้านหนึ่งทำเหมือนเสียมครับ ถ้าใช้ท่อ สาม นิ้ว ควรทำปลายด้ามเสียม สี่ นิ้ว หลวมๆเข้าไว้จะได้สอดใส่ง่ายๆดีครับ ใช้เหล็กกลม หนึ่ง นิ้วปลายแบนแหลมนำทางให้ทะลุก่อนแล้วใช้เสียมพิเศษตามครับ คลองด้านหน้าน้ำเข้าสระ ใช้ประแจคอม้าหรือคีมล็อกหมุนแล้วก็ช่วยกันกระแทกเข้าไปครับ อีกฝั่งด้านเข้าสระใช้จอบขุดเป็นร่องน้ำไว้ครับ เราเจาะทั้งสองด้านครับ วัดระยะจากเส้นขอบถนนลงในดินไปให้เท่ากัน และให้ตรงกันกับทั้งหน้าครับ จะให้ดีควรกำหนดจุดขีดเส้นบนถนนให้ตรงกันเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดครับ คุณลุงแกใช้เวลาประมาณสองวันครับก็สำเร็จครับ พี่น้องได้ชมวิธีการแล้ว ใครอยากทำก็ลองดูนะครับ วิธีนี้ ไม่ต้องเจาะถนน ดูแล้วก็ไม่ยากใช่ไหมครับ พี่น้องก็ลองไปทำตามดูนะครับ โอกาสหน้าผมก็จะหาคลิปดีๆมีประโยชน์มาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ